เอาละครับว่าในเกมของ Zone4 Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงไอ้เจ้ากล่องนี้เลยนะครับ กล่องไอ้ นี่เลยสงกรานต์บล็อกนะครับ นี่ก็ได้จากการเติมแพ็คโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู status กันก่อนแล้วกันนะว่าไอตัวสงกรานต์บล็อก2เนี่ยจริงๆมันมีบล็อก1กับบล็อก2นะครับบล็อก1เนี่ยเป็นอันเก่าเนาะก่อนอัปเดต patch นะครับ ส่วนบล็อก2เนี่ยจะเป็น หลังอัปเดต patch แล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าของข้างในมีอะไรบ้างนะ status น่าโดนกันไหมนะครับ อ่ะเรามาดูก่อนเลยครับ status ก็คือ ผมบอกนะว่าดีนะครับ คือ มันมา6ชิ้นนะครับ6ชิ้นเลยนะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมา6ชิ้นครับ แล้วก็ ดู status เลยนะครับ คือเราใส่3ชิ้นเนี่ยจะได้ all attack นะครับ100นะ แล้วก็ทางด้านของ ใส่6ชิ้นนะครับ ได้ cri rate แล้วก็ hit 100นะครับ แต่ว่าเสียดายนะ มือก็ยังเป็น เขาเรียกอะไร cri เดียวอ่ะ มี cri อันเดียวอ่ะ ไม่ได้ cri 2อันอ่ะ1 cri ไม่ได้2 cri ครับ ใบหน้านี่ก็น่าจะเป็นน้องๆของ ก็คือมันเหมือนไอตัวกล่องแรกแหละ แต่น้องๆของไอ้หน้าร้องไห้ แต่ถ้าใส่จริงๆก็น่าร้องไห้ดีกว่าครับเพราะ มันไม่ต้องใส่3ชิ้นเนาะ อันนี้น่ารักนะ ผมว่าอันนี้แฟชั่นแต่งตัว status ก็อย่างดีครับ อันนี้ได้ในส่วนประดับนะครับ status อันเนี้ย ปรับเพิ่มได้อีกมั้งไม่รู้ว่าสุด rate เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไปใส่เครื่องตู้เนี่ย ไอเครื่องที่เราปรับ rate ได้เพิ่มเนี่ย อันนี้เดิมๆฮิตมา200นะ ผมว่าของไม่แย่เลยครับ โคตร โคตรดี ใส่3ชิ้นอีก แล้วก็มีของข้างหลัง อ่ะ ประมาณนี้ครับ status อ่ะ เราลองไปลุ้นกันเลยในกล่องนะครับ อ่ะ ผมก็จะเปิด ตัวใหม่ครับ อันนี้ได้จาก โปรโมชั่นครับ เดี๋ยวเราไปดูนะ ไปดูว่ามีขายครับ มีขายใน shop อยู่นะครับ ก็ตกประมาณ40 39 DE ก็ประมาณ40 บาทอ่ะ ตีไปก็เลขแบบกลมๆก็40ครับ แต่ถ้าซื้อกับ ZM ก็น่าจะถูกลงเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ZM ขายเท่าไหร่ แต่คิดว่าซื้อกับ ZM นะครับ รับกด DE อย่างเงี้ย ของจะถูกลงครับ ก็ลองซื้อกับ ZM ก็ได้ โอเค ก็ถ้าซื้อมาเนี่ย ประมาณนี้ครับ แต่ผมได้จากโปรโมชั่นนะ ผมลองแค่โปรโมชั่นก่อน ถ้ามันดีอาจจะซื้อ ถ้าไม่ดีก็พอแล้วนะครับ เราจะมาไล่กันก่อนเลยครับ ตั้งแต่ กล่องอันเก่านะ ของเก่าผมก็เปิดไปแล้ว มันก็ไม่ค่อยได้อะไรหรอกเนี่ย ปึ๊บ เปิดไปเลยครับ ปึ๊บ <laughs> มันก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็มาเราดูอันใหม่อันนี้ผมโปรโมชั่นที่เติมได้ของไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ของ ตัวพิกเซลอ่ะ ก็ลองดูครับปึ๊บโอ้โห XP ล้วนๆเดี๋ยวดูก่อนนะ ของพอๆกันเลยนะครับ คือหน้า2หน้า3เนี่ยไม่น่าเอาเลย ต้องได้หน้าแรกเท่านั้น ของกี้นี่ก็น่าจะได้อยู่นะโอ้ ลองไล่ดูลองคลิก จังหวะไป โอ้ไว้บอร์ด ออนเลย อ๋อปึ๊บ เฮ้ย โอ้ย มาว่ะ เฮ้ย มีราคานะตัวเนี้ย ไม่มีราคาก็ใส่สวยครับผมบอกไว้เลยโคตรดี เฮ้ยเอาเรื่องนะ เอาเว้ย อองกี้ สูตรนี้ปึ๊บ 1 2 3อุ้ยมานะมานะทำเป็นเล่นนะครับ เราไปดูก่อนแล้วกัน status ของคอกี้นะครับ จริง status คอกี้มันก็ดีแล้วแหละครับ แต่เราแบบเปิดให้ดูสวยๆเลย เอามารีวิวเลยผมไม่รู้ราคาเดี๋ยวเราค่อยส่องแล้วกันนะ โหราคาคอกี้นี่น่าจะดีอยู่นะเนี่ย อุ้ยนี่เป็นของจูนี่ด้วยอ่ะ ใส่สวยเลย น่าจะอยู่ในส่วนหมวกปะ อุ้ยน่ารัก น่ารักจริงๆ It's so cute โอ้โหเดี๋ยวเราดูราคากันก่อนเลยละกัน ครับใส่กัน ของจูด้วยนะไม่รู้ราคาเท่าไหร่อ่ะ แต่ status ผมบอกกันนะลั่นอันนี้ลั่น 2 rate เอ้ยแต่วันนี้อ๋อเฉพาะ6ส่วนหน้าครับแต่อันนี้ไม่ได้ละอันนี้ ถ้าอย่างนี้ราคา ลองไปลองดันดิลองเอาไปดัน ลองดันหรอกนะ ลองดันขีดิ ปึ๊บ อยากรู้อะ เราเพิ่มได้อีกปะอันนี้คือเพิ่มได้นะ SP เดี๋ยวนั้นมีแต่ HP โอ้เสียดายมันไม่มี SP อ่ะ โอ้ทำมาไม่มี SP เสียดายเลยอย่างเงี้ย ราคาไม่น่าเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่าไม่มี SP ผมลืมดูมันมี SP แต่ถ้ามันขายไม่ค่อยได้ก็ เอาใส่สวยๆก็เท่ดี รอ มีใครขายวะ คอกี้มีคนขายอยู่ประมาณ 45M ครับก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ ได้อยู่เพราะว่าช่วงนี้คนได้เปิดไข่กาชาเนาะกาชาแมนนะ มีอันเดียวนะ ทั้งตลาดมีอันเดียวครับ เดียวเนี่ย เสียดายมันไม่มี SP อ่ะแต่ว่าน่าจะใส่สายถึกได้อยู่มั้ง โอ้เสียดายครับ ถ้ามี SP เนี่ยผมบอกเลยราคาพุ่งกันเนี่ย เพราะยืนฮิตเดิมๆเนี่ย200นะ โอเคคลิปนี้ครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นไงคือลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะผมบอกเลยว่า สวยอ่ะน่ารักดีนะแต่ก็ ไม่รู้อ่ะราคา <laughs> อ่ะเจอกันครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับไปแล้วครับคลิปนี้ครับ อย่างน้อยก็ได้น้องโคกี้น่ารักมาแล้วผมอาจจะใส่ ตกแต่งตัวเองนี่แหละ ถ้าขายไม่ได้นะ